ปะแต่ถ้าเกิดว่ากลับมาแถวนี้ตั้งฐานแข็งแรงเนี่ยมันจะกลายเป็นสวิงเป็น wave wave หนึ่งนะครับพอมันเป็น wave wave หนึ่งนั่นหมายความว่าไอ้ตัวเนี้ยอาจจะเป็น wave 2ไอ้นี้เป็น wave 1นะครับก็มอง wave 3ครับ wave 3มีโอกาสไปถึง 1,900 2,000 ได้เช่นกันนะเพราะนั้นเดี๋ยวอาจจะต้องรอครับเดิมที่เรามองเป้าไว้ 1860เนี่ยอาจจะไปได้ไกลกว่านั้น นะครับนะอันนี้ในภาพของวันนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูในภาพของ4ชั่วโมงกันบ้างครับการวางแผนเทรดระหว่างวันควรจะวางแผนกันยังไงนะครับ มันเจาะรับทุกตัวมาหมดแล้วล่ะนะครับเจาะรับทุกตัวมาหมดแล้วนะครับเพราะนั้นตอนนี้ต้องมองครับเทรนด์นี้นะครับคือเทรนด์ของ4ชั่วโมงราคาทดสอบเล่นกับเทรนด์นี้อยู่นะเพราะนั้น ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 28 กันยายน 2564 ครับเราก็กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับและหากท่านสนใจเข้าร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองเทคนิคการเทรดบทวิเคราะห์ ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มพูดคุยกับเรากันได้นะครับโดยที่ลิงก์สำหรับเข้ากลุ่มของเราจะอยู่ที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอแล้วนะครับก็เป็นกลุ่ม Open Chat นะครับมาร่วมเป็น Family กับเรานะครับนะก็ไม่มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับสำหรับท่านที่รับชมกันอยู่ครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลามีคลิปใหม่ บทวิเคราะห์ใหม่ จะได้ติดตามกันได้ทัน และหากท่านสนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราครับก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้บนหน้าเมนูไลน์จะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีกันอยู่ครับก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับสำหรับทองคำของเราครับเป็น Gold Spot สามารถทำกำไรได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ตลอด 24 ชั่วโมงครับโดยเฉพาะเวลาในช่วงเวลา 1 ทุ่มถึง 5 ทุ่มเนี่ยก็จะไปตรงกับช่วงที่ตลาดอเมริกาเปิดนะครับในช่วงเวลานี้ก็จะมี volume มีปริมาณการซื้อขายเข้ามาเป็นจำนวนมากจะได้ปรับพอร์ตปรับกลยุทธ์และสร้างโอกาสในการทำกำไรในช่วงเวลานี้กันด้วยนะครับมาเข้าสู่เนื้อหาของบทวิเคราะห์ของเราในวันนี้นะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยด้วยวันนี้มาช้ากันสักนิดหนึ่งนะครับจริงๆรอดูทรงรอดูอาการของแท่งวันอยู่เหมือนกันนะครับจริงๆคือได้เห็นจังหวะสัญญาณของการเบรกนะครับจริงๆเนี่ยมัน ซึมมาตั้งแต่เมื่อคืนละนะครับจริงๆถ้าราคาจังหวะสัญญาณที่ราคาจะไปต่อเนี่ยจังหวะนี้ควรจะ rebound ขึ้นมาละนะครับหรือยกราคาขึ้นมาอย่างน้อยทดสอบ high นะครับแต่ว่าหลังจากที่ยกขึ้นมาไม่ได้ครับถูกขายกลับออกมาแล้วก็จะสังเกตว่าเจาะเทรนด์อยู่เหมือนกันนะครับพยายามเจาะเทรนด์อยู่นะครับจริงๆก็ ก็เลยรอดูจังหวะตัวนี้แหละว่ามันจะยังไงนะครับสุดท้ายเบรกจริงนะครับเบรกจริงแล้วก็หลุดออกมานะครับก็เลยรอดูจังหวะสัญญาณสักนิดหนึ่งเลยมาช้าสักนิดหนึ่งนะครับอ่ะในเมื่อราคาหลุดเทรนมาแบบนี้ครับต้องมาติดตามละภาพว่าสิ่งที่เราติดตามกันอยู่ภายในวันพฤหัสนี้ที่เรามองกันไว้ว่าราคาต้องมาปิดแถวๆ1790จะเป็นไปได้ไหมนะครับวันนี้วันอังคารละเพราะฉะนั้นเหลือเวลาอีกพุธพฤหัสนะครับความน่าจะเป็นที่จะขึ้นมาปิดถึง1710เนี่ยค่อนข้างน้อย เลยทีเดียวนะครับต้องบอกแบบนี้แต่ทีนี้ถามว่าสำหรับขาบายรอครับรอดู1790คือรอปิดเดือนนี้รอปิดวันพฤหัสเนี้ยว่าปิดได้ไหมนะครับถ้าปิดไม่ได้ ต้องมองแล้วครับว่าเนี่ยเดือนนี้คือสัญญาณกลับตัวครับ สัญญาณกลับตัวไปไหนต่อครับนี่คือเทรนด์ครับเทรนด์เดิมที่มันทำเอาไว้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมองในเดือนถัดไปนะครับมีโอกาสครับ1630อ่ะเราก็ต้องกลับมาเล่นในเทรนด์เดิมที่เราตามกันอยู่ละ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าเทรนด์เราก็ไม่ได้ทิ้งจังหวะที่เราไล่กันหาจังหวะเข้าซื้อกันเนี่ย เป็นแค่สัญญาณของเดือนที่เข้ามาเดือนนี้เท่านั้นเองนะครับแต่เดี๋ยว detail รายละเอียดยังไงต้องไปดูในรายละเอียดกันเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับ ภาพของสัปดาห์นะครับตัวนี้น่าติดตามนะครับเป็นรับตัวนี้น่าติดตามเหมือนกันนะครับ ภาพของสัปดาห์ระวังเรื่องของการยก high ตัวนี้นะครับเพราะนั้นการยก high ตัวนี้มันอาจจะเป็นการหาฐานของ week อันเนี้ยเป็นภาพหนึ่งคือการหาฐานของ week นะครับหลังจากที่ทำฐานตัวนี้มาแล้วนะครับราคาทำฐานตัวนี้มาแล้วยกฐานตัวนี้มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับถ้าราคากลับตัวแถวนี้นั่นหมายความว่าเป็นฐานของ week ได้ครับ นะฐานเดือนตั้งแล้วฐาน week ตั้งมีโอกาสที่จะ rebound ยาวได้เช่นกันนะครับแต่จะ rebound ยาวได้ผมอยากให้หลุดเส้นเทรนตัวนี้เลยครับ เทรนตัวนี้เลยที่เรามองกัน นะครับคือกรอบเทรนเลยคือจังหวะที่เราจะไปเล่นกับจังหวะการสวนเทรนด้วยสัญญาณของแท่งเทียนเนี่ยอาจจะหมดไปละเพราะฉะนั้นต้องกลับเข้ามาสู่การจับเทรนการดูเทรนแล้วครับนะไม่ใช่ว่าเอ้ยเราเห็นจังหวะนี้นะครับจังหวะที่ เอ้ยมาทดสอบกรอบเทรนอีกครั้งหนึ่ง คือต้องมองอย่างนี้ว่า เราต้องมองเทรนหลักมาก่อนนะครับแล้วก็จังหวะที่เราตามกันเนี่ยสัญญาณเข้ามาถึง2สัญญาณเนี่ยคือสัญญาณของการยก high นะครับกับสัญญาณของเดือนเนี่ยตอนนี้สัญญาณของเดือนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะถูกทำลายไปด้วยซ้ำ นะครับแต่ทีนี้ยังเหลืออีก2วันคือพุธกับพฤหัสนี้ต้องมองความน่าจะเป็นแล้วว่าพฤหัสเนี่ยถ้าเกิดสัญญาณเดือนจะยังอยู่ต้องยกขึ้นมาถึง1790ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นโดยมุมมองแล้วนะครับว่า การยกขึ้นมาภายใน2วันนะครับหรือ3วันนะครับวันนี้วันอังคารถูกไหมอังคารพุธพฤหัสอีก3วันเนี่ย ด้วยการหลุดเทรนมาแบบนี้โอกาสค่อนข้างน้อยนะครับเนี่ยเป็นการหลุดเทรนออกมาเนี่ยทำให้โอกาสที่จะปิดถึง1790คือตรงนี้เนี่ยค่อนข้างน้อยละ นะเพราะนั้น เนี่ยนี่คือ gap ที่เหลือที่จะต้องวิ่งแต่ถามว่ามันกระชากได้ไหมโอ้มันก็กระชากได้แหละครับมันนี้คือก็เถียงไม่ได้ถูกปะ ทองเคยวิ่งแบบนี้เหมือนกันเพราะนั้นระวังครับคนรอ buy ผมอยากให้รอก่อนเลยนะครับรอจังหวะสัญญาณเดือนกลับมา confirm อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะมันไม่ควรหลุดควรจะ rebound ขึ้นมาละนะครับแต่ว่าในเมื่อมันหลุดครับมันเป็นการส่งสัญญาณว่าในทางลงเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะครับมาดูภาพของวันกันสักนิดหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่ภาพ week นะที่เราคุยกันนะครับอันนี้ตามภาพ week ไว้นะซึ่งตอนนี้อย่างที่ผมบอกว่าเทรนหลัก megatrend เดือนแนวโน้มลงครับ วันลงครับนะเพราะฉะนั้น week อาจจะลงมาลึกหน่อยนะครับอาจจะมีการพักฐาน rebound กันได้ทีนี้น่าติดตามยังไงนะครับ กรอบเทรนตัวนี้เป็นจุดที่ผมมองว่าต้องติดตาม นะครับต้องติดตามด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่จะกลับมาขึ้นจริงๆนะครับตอนนี้เราต้องมองแหละว่าต้องหลุดมาละถึงจะเอาชัวร์นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าติดแถวนี้ได้จริงๆแล้ว rebound ได้จริงๆนะครับอย่างน้อยหลุดขึ้นมายืนแล้วก็ยืน1790ให้ได้นะครับยืนได้มีโอกาสกลับตัวยาวมีโอกาสทะลุค่อนข้างสูงครับในการที่ราคาพักลงมาลึกแบบนี้ก่อนแล้ว rebound กลับมาเนี่ยโอกาสไปไกลค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับเพราะว่า มันทำฐานให้เห็นชัดเจนนะครับมันไม่ได้ขึ้นแบบ คือถ้าเกิดมันขึ้นไปแบบนี้นะครับพักนิดเดียวแล้วขึ้นเนี่ยมันอย่างที่ผมบอกยิ่งขึ้นไวความแข็งแรงมันก็น้อยถูกปะแต่ถ้าเกิดว่ากลับมาแถวนี้ตั้งฐานแข็งแรงเนี่ยมันจะกลายเป็นสวิงเป็น wave wave หนึ่งนะครับพอมันเป็น wave wave หนึ่งนั่นหมายความว่าไอ้ตัวเนี้ยอาจจะเป็น wave 2ไอ้นี้เป็น wave 1นะครับก็มอง wave 3ครับ wave 3มีโอกาสไปถึง 1,900 2,000 ได้เช่นกันนะเพราะนั้นเดี๋ยวอาจจะต้องรอครับเดิมที่เรามองเป้าไว้1860เนี่ยอาจจะไปได้ไกลกว่านั้น นะครับนะอันนี้ในภาพของวันนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูในภาพของ4ชั่วโมงกันบ้างครับการวางแผนเทรดระหว่างวันควรจะวางแผนกันยังไงนะครับ มันเจาะรับทุกตัวมาหมดแล้วล่ะนะครับเจาะรับทุกตัวมาหมดแล้วนะครับเพราะนั้นตอนนี้ต้องมองครับเทรนด์นี้นะครับคือเทรนด์ของ4ชั่วโมงราคาทดสอบเล่นกับเทรนด์นี้อยู่นะเพราะนั้นราคาอาจจะยกขึ้นมาทดสอบบริเวณนี้ได้นะครับเพราะนั้นให้ติดตามตัวเทรนด์ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ผมเปลี่ยนสีให้เห็นชัดๆนะครับ อ่ะก็คือเทรนด์ตัวนี้นะครับที่น่า ติดตามนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวดูการทดสอบอีกครั้งหนึ่งถ้าหลุดนะครับ ถ้าทดสอบแล้วหลุดอ่ะอันนี้น่าลุ้นครับหลุดแล้วน่าลุ้นแต่ว่ายังไงซะก็ตามเทรนด์ที่เป็น megatrend เทรนด์ใหญ่จริงๆคือ1790ละตอนเนี้ย นะจุดเปลี่ยนมันมาแล้วครับเดิมทีกว่าจะจุดเปลี่ยน1830ถูกไหมเพราะนั้นเนี่ยคืออย่างที่ผมบอกว่าถ้าราคาลงมา sideway ด้านล่างนะครับจุดเปลี่ยนเทรนก็จะต่ำถูกบีบลงมาเรื่อยๆนะครับเพราะเราเล่นกับเทรนถูกไหมอ่ะตอนนี้อาจจะเป็นมองจุดเปลี่ยนเทรนที่1790ครับก็เดี๋ยวต้องรอติดตามสำหรับขา buy นะครับสำหรับขา short เอายังไงดีนะครับ ขา short ผมมองนี้ครับ อ่ะผมมองภาพ short กันสักนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ราคามองเห็นว่าเหมือนจะเล่นกับเทรนตัวนี้ละเริ่มบอกว่าเล่นกับเทรนตัวนี้ละเดิมทีผมคิดว่าเบรกไปแล้วอ่ะมันน่าจะไปก่อนนะครับแต่ว่ากลับมาเล่นต่อเพราะนั้นเดี๋ยวต้องดูการกลับมาทดสอบครับ เพราะฉะนั้นราคาอาจจะวิ่งกลับมาทดสอบก็ได้ นี้กลับมาทดสอบแล้วเดี๋ยวต้องมองครับว่าอาการยังไงพฤติกรรมยังไงจะติดเหมือนตรงนี้อีกไหมถ้าติดเหมือนตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับหรือจังหวะนี้เองเนี่ยผมมองว่าถ้าเราเล่นกับเทรนนี้นะครับ พาไปนู่นเลยครับพาไป1630นะซึ่งเทรนตัวนี้ก็มองได้ใน day ถูกไหมมองได้ใน4ชั่วโมงที่หาจังหวะยกและ short ยกและ short นะครับนะ อ่ะเดี๋ยวมาเปิดภาพ day ดูครับสำหรับขา short นะเพราะนั้นมันคือเทรนตัวนี้เพราะนั้นยกมาจังหวะเนี้ยครับทดสอบหาจังหวะเล่นได้ นะครับสมมติราคาตอนนี้ถ้าราคาหลุด แล้วแบบยืนนะครับหลุดมายืนต่ำกว่า1730 1736ขออภัยครับ1736ถ้าลงมายืนได้อันนี้บ่งบอกถึงความแข็งแรงของเทรนด์นะครับซึ่งอาจจะพาไปม้วนเดียวเลยนะครับม้วนเดียวคืออาจจะได้เห็นสัก1680ก่อนเป็นเป้าแรก นะครับ1680เป็นเป้าแรกก่อนอันนี้คือถ้าหลุดมายืนต่ำกว่า1836นะครับถ้ายืนได้นะครับแต่ถ้าเกิดยืนไม่ได้ครับมีโอกาส rebound พักมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะครับหลังจากทดสอบอีกครั้งหนึ่งทีนี้เราต้องมองแล้วต้องปรับตัวแล้วครับว่าการขึ้นมาทดสอบตรงนี้นะครับผมขอหลังวันพฤหัสถ้ามันขึ้นมาภายในวันพุธหรือในวันพฤหัสวันพฤหัสขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาถึง17คือมันเข้ามาอยู่ในโซนที่ผมบอกว่ามันจะส่งสัญญาณภาพเดือนต่อเนี่ยคือ1790เนี่ยอันเนี้ยจะส่งให้เป็นแรงขึ้นแต่ถ้าเกิดมันมาสักวันศุกร์มาสักวันจันทร์นะครับขึ้นมาทดสอบเส้นนี้นะครับคือ1770เนี่ยไอ้แถวแถว1770เนี่ยขอทดสอบหลังวันพฤหัสอันนี้จะยังดีจะยังแข็งแรงกับในภาพของการลงนะครับเพราะว่าภาพเดือนจะยังส่งเป็นสัญญาณลงนะครับเพราะนั้นจะกลายเป็นจุด short ทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นมาก่อนอย่าเพิ่งรีบเข้าครับเดี๋ยวรอดูทรงก่อนว่าเดือนจะปิดแบบไหนนะครับเพราะถ้าเกิดเดือนปิดสูง1780 1790ได้อันนี้เดือนจะยังขึ้นต่อนะครับแต่ถ้าเกิดมาหลังวันศุกร์ หาจังหวะ short แล้วไปเอา1630ครับอันนี้คือแผนของคนเทรดทองตอนนี้นะครับนะที่ อาการที่มันหลุดออกมาเนี่ยผมก็รอตัวนี้แหละนะครับเลยมาช้าสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของค่าเงิน US กันสักนิดหนึ่งนะครับUS มาครับ 93.5 ทดสอบอยู่ครับอ่ะ ถ้ายืน 93.5 ไม่ดีกับทองระยะยาวครับเพราะนั้นทองระยะยาวมีโอกาส 1630 ครับ หรือลงไปต่ำกว่านั้นนะครับอาจจะ 15 ได้เห็น เดี๋ยวค่อยไปคุยกันว่า 15 เท่าไหร่ นะครับนะเพราะนั้นเดี๋ยวรอดูครับว่ามันจะยืนได้ไหมนะเพราะนั้นอย่างที่บอกว่า break week break ไปแล้วนะครับที่เหลือคือจะ ยืนได้ไหม 193.5 อ่ะดูเทรนด์ที่มันเบรกมากันสักนิดหนึ่งนะครับคือเทรนด์ตัวนี้นะเพราะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามดูครับว่าจะขึ้นยืน 93.5 ได้ไหมนะครับก็จะไม่ดีกับทองคำในระยะยาวนะแต่ก็พาเงินบาทครับ ปรับตัว ขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเงินบาทยิ่งอ่อนค่าไปอีกตอนนี้นะครับเดี๋ยวค่อยไปดูเงินบาทกันมาดูกันในส่วนของทองคำแท่ง 96.5 กันสักนิดหนึ่งตอนนี้ยังได้อานิสงส์ของเงินบาทครับที่เป็นตัวพยุงอยู่นะครับแต่ยังไงถ้าเกิดทองลากลงแบบนี้นะครับก็อาจจะเป็นลักษณะของการ sideway down ลงมาได้นะครับให้ระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะนั้นอย่างที่บอกว่าเดิมทีเราหาจังหวะเข้าก็คือเข้าพร้อม spot ถูกปะตอนนี้ spot อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดหลุด 1736เนี่ยมันเป็นทำ swing low แล้วเพราะนั้นมันมีโอกาสที่จะไหลกันต่อนะครับเพราะนั้นตอนนี้ไม่ควรมีจังหวะไม่ควรมีออเดอร์นะครับ ควรจะทำให้พอร์ตว่างๆไว้ก่อนเดี๋ยวรอดูทรงทองกลับมาก่อนนะครับเพราะถ้าเกิดทองลงตอนนี้ด้วยทองลงเนี่ยปัจจัยผมมองว่า US แข็งปัจจัยด้วย US แข็งทองลง นะมันก็พา sideway อยู่แถวนี้แหละครับนะแต่ก็คือเต็มที่ก็คง sideway อยู่แบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า US กลับ มาอ่อนเมื่อไหร่นะครับทองก็ปรับตัวขึ้นแต่ในมุมกลับกันครับบาทก็แข็งค่าด้วยเช่นกัน นะเพราะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูครับรอดูจังหวะกันสักนิดหนึ่งให้ทองเกิดเทรนด์ควรจะไปจับเทรนด์ใหญ่ครับเพราะถ้าเกิดจับเทรนด์ย่อยๆเนี่ยมันก็คือออกไปทาง sideway ซะมากกว่านะครับควรไปมองทองของเทรนด์ใหญ่ๆมากกว่านะครับจะดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของเงินบาทกันบ้างครับที่เราได้คุยกันไว้เมื่อสักครู่นะครับพากันขึ้นไปถึง 33.7 แล้วนะครับราคาปัจจุบันนะครับนะทะลุ 33.5 มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับปัจจัยมาจากอะไรบ้างทั้งน้ำท่วมปัจจัยภายในประเทศเองภัยพิบัติเองต่างๆนะครับรวมถึงโควิดด้วยนะครับที่ยังไม่ได้มีแรงขายออกมาแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูครับว่า ปัจจัยของ US จะพาไปมากกว่าหรือเปล่านะครับนะก็เรื่องของน้ำท่วมเนาะก็พี่น้องหลายจังหวัดก็ได้ ประสบภัยกันไปนะครับนะอันนี้ก็ต้องช่วยๆกันนะครับนะก็คิดว่าจะให้มันผ่านพ้นไปได้โดยดีโดยไวนะครับนะก็มา 33.7 เป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ต้องติดตามครับในส่วนของเงินบาทมองเป้าถัดไปตรงไหนยังไงกันบ้างนะครับเป้าถัดไปนะครับมองมีโอกาสนะครับเอาสัก34ก่อนแล้วกัน 34.5 นะครับเป็นไปได้การทำไฮครั้งนี้นะครับ 33.7 ครั้งนี้นี่คือในรอบกี่ปีครับ1 2 3 4 ปีครับ นะนี่คือจุดสูงสุดในรอบ4ปีนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสครับไหลถึง 33 34 ได้นะครับ 34.5 นะครับเดี๋ยวต้องรอดูครับไปตั้งเทรนด์ไล่เทรนด์กันดูในส่วนของ4ชั่วโมงกันได้นะครับจริงๆก็วางเทรนด์ตัวนี้แหละเทรนด์มันตกเมื่อไหร่จบเมื่อไหร่ก็นั่นแหละครับนะอาจจะวางเทรนด์ไว้ประมาณนี้นะครับนะก็ตราบใดที่ยังอยู่ในเทรนด์นี้ก็ไปเรื่อยๆแหละครับ นะนอกจากมันอ่อนแรงครับเริ่มอ่อนแรงแล้วเบรกกลับออกมาอันนี้ค่อยไปมองการกลับตัวนะครับนะเพราะนั้นเงินบาทยังมีโอกาสครับถึง 34.5 นะครับที่มองไว้นะนี่ก็จะเป็นมุมมองสำหรับแผนในการเทรดทองคำของเราในวันนี้นะครับ ก็ยังไงใครที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube ครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับหรือว่าใครที่อยู่ในกลุ่มเดี๋ยวไปอัปเดตกันเพิ่มเติมครับขอบคุณครับ